ສະບາຍດີ ຍິนดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel ช่องสาวลาวຊຳເໜືອ Channel ตืมเด้อนะ Channel <laughs> ทุกคนสบายดีเนาะตอนเช้าหลังจากที่เฮาอัน ลืมเอ็นตองมื้อวานแล้วมื้อนี้เฮาก็สิมา ลวกแล้วก็ลากเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญในการเฮ็ดข้าวต้มเยอะหรือว่าข้าวต้มมัดเนื้อช่วงตรุษจีนหรือว่าเตดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เตดเวียดเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้แม่พุฒกำลังลวกอยู่เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่ง ลวกยังไง อืดอืดเออ แบบฝาแดดแยงหนาขนาด อันนี้คือตัวที่ลวกแล้วเลยทุกคน แม่ลวกคือแบบ ยังอุ่นอยู่เนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ลวกหลายบ่ได้ลวกกันแบบอันนั้นเอาแถวานเนาะทุกคน แม่พุฒตั้งหม้อน้ำลวก อันเฮาลวกตองนี่เพื่อให้แบบให้มันห่อง่ายนะทุกคน
โอ้ง่ายหอมเด้
หอมแด่เนาะทุกคนเนาะลวกคือกลิ่นมันออก ลวกหมดนี้เลยได้ทุกคน นั่นปลาร้าเอาเขามาส่ง
มาทางเตอจังจื้อมาทางนี้ฮะจื้ออะไร มาทางนี้จื้อ
<laughs>
มาทางนี้จะจื้อเอาอะไร พ่อข้าวต้มเบ้า
เออ
ต้มแล้วมัน มาพายเอาแมวเอาข้าวต้มเบ้า
อืม
กำลังเฮ็ด
กำลังเฮ็ดข้าวต้ม
เอานำเน้อ ไอ้
แต่ว่ามึงเลยนะแพงๆที่ต้นแพงๆแล้วอะ
เออ
ไม่ได้สิได้ขึ้น
นั่นละแพง สองคนละหนึ่งก็เลย
ล้านหนึ่ง 5,000
4,000 5,000
แม่เดี๋ยวมีกี่เบอร์นั่น
12
ส่งค่ะ
เนาะ อันนั้นก็
แพงแท้ว่ะ
แพงแพงอ่ะเนาะ ขนาดสอง
มีเท่านี้ถ้าด่าสามเซียนน่ะ
ไอ้สองอันนั้นก็ล้าน4,000 5,000คือเดียวสิ
ปลาร้าบ่ได้เฮ็ดหรอ
ไอ้เอ้ย อันน่ะ แพงแห้งเลย เจอเนอมันเนอ
เออขอบใจนะเอาข้าวมาส่ง
มัน
50 โล
เขาเอาข้าวมาส่ง50 กิโลนะทุกคน
50 กิโล โลหนึ่ง19,000
อ๋อ โลหนึ่ง20,000นั่นแหละทุกคน ແລ້ວລະ ເບິ່ງ ເຮົາລວກແລ້ວລະ ສິ່งที่สำคัญที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือฟืนเนาะทุกคนเนาะ ฟืนหรือว่าหลัวที่จะต้มข้าวต้มเนาะทุกคน หลายปานนี้เลยแหละทุกคน นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ เยอะมาก เยอะมาก แต่ว่าต้ม 3 วัน ต้ม 3 วัน 3 คืนธรรมดานะ มื้อที่ 4 จึงได้ขาย แต่ว่าคือเฮาได้ตองซ้าเนาะทุกคนเนาะ ก็จะได้ต้มแบบให้มันลุกดีๆ ต้มอุ่มอยู่ ให้มันนั่นนะ ประมาณนะ 2 มื้อ 3 มื้อ เป็น 2 มื้อเคิ่งแล้วเฮาได้ขายเนาะทุกคนเนาะ แบบจัดไฟใส่ให้มันลุกดี แต่ก็ 3 มื้อแหละทุกคน 3 มื้อ 3 คืน <laughs> บ่ฮ้อนเนาะ
วันนี้ เทื่อนี้จะได้เฮ็ด 2 คืนบ่ 3 มื้อบ่
ຊຸດນີ້ຈະໄດ້ເຮັດ 2 ຄືນ 3 ມື້
ຊຸເທື່ອລະ 3 ຄືນ.
3 ຄືນລະ 4 ມື້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕົ້ມດົນໄດ໋ ເພາະວ່າມັນເປັນໜ່ວຍເຍີເດ້ທຸກຄົນ.
ຕົ້ມມັນດົນມັນຈຶ່ງວ່າໄປເຫິງໄດ້.
ໜ່ວຍໜຶ່ງອັນກິໂລໜຶ່ງພຸ້ນທຸກຄົນ ແລ້ວກະຕົ້ມດົນໆ ແລ້ວມັນເອົາໄວ້
ໂລ 5 ໂລ 6.
ອັນຕົ້ມດົນແບບຕົ້ມອັນນັ້ນນະ 2-3 ມື້ນີ້ນະທຸກຄົນ ເພື່ອແບບວ່າເອົາໄວ້ໄດ້ດົນເນາະທຸกคนเนาะ ມັນຈະ ຖ້າວ່າຢູ່ນອກຕູ້ເຢັນນີ້ ຖ້າວ່າອາກາດຄືຢູ່ບ້ານນ້ອງຕຸກນີ້ ຄືສາມາດໄວ້ໄດ້ 1 ເດືອນເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ຖ້າວ່າອັນອາກາດທີ່ມັນອ້າວຮ້ອນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກະຈະເຊີຕູ້ເຢັນໄວ້ໄດ້ <laughs> 1 ເດືອນຄືກັນເນາະທຸກຄົນ. ໄດ້ບໍ່ແມ່ວ່າ?
ໄດ້.
ໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງລອງ. ເມື່ອກ່ອນນີ້ນ້ອງຕຸກກໍເຄີຍໄປຊ່ອຍໝູ່ທີ່ແບບວ່າເປັນ ມີໝູ່ທີ່ມີເຊື້ອສາຍຈີນນະ ເພິ່ນກໍຈະເຮັດແບບນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ກໍໄປຊ່ອຍລືບເອັນຕອງ ຊ່ອຍລ້າງຕອງ ຮອດຍາມແບບກຸດຈີນອັນນີ້ມາ ແລ້ວກໍລວມກັນເປັນໝູ່ຫຼາຍໆຄົນ ແລ້ວກໍພາກັນໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ໄປລ້າງຕອງຊ່ອຍໝູ່ ແລ້ວຮອດມື້ກິນມາ ເຮົາກໍກວນໄປອີກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແມ່ພຸດອັນນັ້ນລວກໄປເນາະ ແລ້ວຈັ່ງມາລ້າງຊ່ອຍ. ຄືນ້ອງຕຸກຊິໄປລ້າງຖ້ວຍກ່ອນ <laughs> ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງກ່ອນ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ຄືແມ່ພຸດລວກຕອງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ ນ້ອງຕຸກຊິມາຫາມຊ່ວຍ. ໂອ້ຍ ໜັກໆ ອະ.
เปิดน้ำซ้ำๆนี่เลยเจ้าแม่
อันเด้อ มันยังเต็มอยู่เฮ็ดน้ำก่อนมันก็เฮ็ดเต็ม
เออ เดี๋ยวทุกคน แล้วเรียบร้อยน้องตุ๊กบะน่าจะบ่พอเนาะคุณเนาะต้องได้ไปซื้ออีก คือจะได้ป้าเฮอแม่พุฒ ล้างคนเดียว เพราะมันหน่อยดอกแค่ซ้ำเดียว เมื่อก่อนนี่น้องตุ๊กล้างคนเดียวสามซ้ำก็มีเนาะทุกคน เพราะมื้อนี้น้องตุ๊กมีตัดกระโปรงให้ คนอยู่บ้านนี่แหละทุกคนเด็กน้อย ตัดกระโปรงให้น้องเมย์เนาะทุกคน ก็เลยว่ามื้ออื่นเพิ่นสิใส่ละก็เลยว่าจะได้ให้แม่ ล้าง ผู้เดียวถ้าว่าน้องตุ๊กแล้วไว้น้องตุ๊กสิไปสวยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยัง กำลังสิประกอบชุด <laughs> เดี๋ยวประกอบแล้วนะเด้อน้องตุ๊กสิเอามาให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อว่าฝีมือน้องตุ๊กได้บ่เพราะมันเป็นสร้างมือเด้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกำลังเฮ็ดแขนเสื้อ สร้างมือประลองฝีมือเนาะทุกคนเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง อย่างที่น้องตุ๊กเฮ็ดอยู่เฮือนนั่นเองเนาะทุกคน สู้ๆให้กำลังใจตัวเองตลอดคือต้องสู้เนาะ สู้เฮ็ดทุกอย่างเพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อเงินเอาง่ายๆ <laughs> เสื้อเด็กน้อยต้องได้เพื่อหลายหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่า เขาจะเยอะนะเขากำลังยืดห่าง เดี๋ยวตัดไปแล้วเขาอาจจะนุ่งบ่ได้อีกเนาะคนเนาะ เขาก็ต้องได้เพื่อ มัน นิดนึง เพื่อมันเยอะนิดนึง ตัดสุดเด็กนี่คือน้องตุ๊กบ่ได้เฮียนเด้อทุกคน น้องตุ๊กมาเบิ่ง อันเฮียนแต่สุดอันผู้เยอะเนาะแต่ว่าสุดเด็กน้อยคือบ่ได้เฮียนแต่ว่าอันนี้คือเป็นการฝึกให้ฝีมือตัวเองดีขึ้นหั้นนะทุกคน แบบคนมาหาตัดอันใดก็ตัดเนาะทุกคนเนาะ ไปเฮียนมาแล้วต้องเซอให้เป็นเนาะทุกคนเนาะ ต้องเฮ็ดให้ได้ ตุ๊กก็จะมาแทกแบบนี้ เดี๋ยวน้องตุ๊กไปหยิบก่อนเนาะทุกคน ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ຫໍ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິມາລຽນເຊີເນີໝໍ້ເນາະ. ຕອນທີ່ແມ່ຫໍ່ລືມຖ່າຍມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງນຳເນາະ
ທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກຫໍ່ແລ້ວ
ນ້ອງຕຸກລະມົວແຕ່ຕັດເຄື່ອງຢູ່ ແມ່ຫໍ່ແລ້ວສະຕານ້ອງຕຸກເນາະທຸກຄົນ. ກໍເລີຍເອົາຕອນທີ່ເອົາເຂົ້າຕົ້ມມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ. ຄືຕົ້ມສຸກມາແລ້ວໄດ້ໜ່ວຍໜຶ່ງ 1 ກິໂລພຸ້ນເນາະທຸກຄົນ 1.5 ກິໂລເນາະທຸກຄົນ.
ປີໜຶ່ງມາເທື່ອໜຶ່ງ
ໜ່ວຍເຍີຢູ່ເດີ. ປີນີ້ກໍຈະຂາຍໜ່ວຍລະ 100,000 ກີບ ແລ້ວກໍ 80,000 ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາປະມານ 100,000 ກີບນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ໄລ່ເປັນເງິນໄທກໍປະມານ 200 ເນາະທຸກຄົນເນາະ 200 ໄລ່ 200 ຊະ ປະມານ 150 ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ 150 ໄລ່ 100,000 ກີບ ປະມານນັ້ນແຫຼະ 190 ໄລ່ຊະ 200. <laughs> ກະນ້ອງຕຸກກໍມາເອົາເຂົ້າຕົ້ມໃສ່ໝໍ້ຊ່ວຍແມ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ຄືເປັນມື້ຕໍ່ມາແລ້ວເດີທຸກຄົນ ມື້ທີ່ລ້າງຕອງ ແລ້ວກໍມື້ທີ່ເປັນການກຽມຢູ່ 3 ມື້ເນາະທຸກຄົນເນາະ 3 ມື້ ແລ້ວກໍຕົ້ມອີກ 3 ມື້ເນາະທຸກຄົນ 3 ມື້ 2 ຄືນ.
ທຸກຄົນ ຕົ້ມເຂົ້າຕົ້ມມາໄດ້ 2 ມື້ແລ້ວເດີທຸກຄົນເດີ 2 ມື້ ກຳລັງ 2 ມື້ ແຕ່ວ່າ 2 ຄືນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຊິມາໄຂຊິມເບິ່ງວ່າມັນສຸກແລ້ວ. ເອົາເລີຍແມ່. ກຽມຈານມາພ້ອມ. ຟຸດຢູ່.
ເອົານ້ຳມາລ້າງກ່ອນບໍ? ເມືອໄປບໍ?
ໄປລ້າງພຸ້ນເລີຍ. ເປີດຈວດຈວດຈວດບາດໜຶ່ງ. ໜ່ວຍເຍີະອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນ. ຕົ້ມ 3 ມື້ 2 ຄືນເນາະ ຊຸດນີ້ເນາະ ເພາະວ່າໄດ້ຕອງຊ້າ. ໝໍ້ເຍີະຂະໜາດນີ້ໄດ້ທຸກຄົນ. ດູ ສອງໝໍ້ເລີຍ.
ຄືມື້ນີ້ກະຢູ່ເຮືອນໝູ່ ຫຼືວ່າຢູ່ເຮືອນລຸງ ກໍຄືເລີ່ມຫໍ່ແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ເລີ່ມຫໍ່ເລີ່ມຕົ້ມມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມື້ກຸດຈີນກໍຈະເລີ່ມຂຶ້ນມື້ວັນທີ 9 ເນາະທຸກຄົນ ທີ 9 ທີ 10 ຄືມື້ນີ້ກະນ້ອງຕຸກກໍເລີ່ມຕົ້ມ ກໍຢາກເອົາໄປຂາຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ປົກກະຕິນີ້ແຕ່ລະເທື່ອນີ້ຄືຊ່ວງນີ້ຄືຂາຍເນາະ ຊ່ວງທີ່ແບບວ່ານ້ອງຕຸກຕົ້ມເຂົ້າຕົ້ມຢູ່ ນ້ອງຕຸກກໍຈຸບຖ່ານເນາະທຸກຄົນ ຈຸບຖ່ານເອົາໄວ້ເຊີ.
ເອົາອັນນັ້ນເຊີດົນໜຶ່ງ ເອົາອັນນັ້ນມາເຊີ.
ເອີ ເຄຍລະແມ່ ແມ່ກໍຈະໄປນັ່ງທາງແດດດູ. ໜ່ວຍໃຫຍ່ມາກເລີຍ ມາເຄຍດູດິ ມາຊິມເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ ມັນສຸກແລ້ວ.
ມັນສຸກຫຼືຍັງ?
ຈັບອອດແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນຊິສຸກຫຼືບໍ່ ບໍ່ຮູ້. ສຸກນີ້ຄືວ່າປຸງເລີຍ ອັນນີ້ໄປຂາຍເລີຍ.
ໄປຂາຍເລີຍ ຂາຍ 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 ຂາຍ.
ຂາຍເລີຍ ມັນຈັ່ງຄ່ອຍເໝິດ. ຂາປະຈຳນີ້ກໍບໍ່ເຫັນມີຜູ້ໂທມາເລີຍ ໂທແຕ່ສອງເຈົ້າທັດ.
ນ້ອງຕຸກຫາກໍໄດ້ຂາຍ 18 ໜ່ວຍເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ຮ້ອນ.
ຮ້ອນ.
ຮ້ອນຈິງໆ.
ປະໃຫ້ມັນເຢັນຍັງຄັກເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ບ່ວງ.
ຮ້ອນຈິງໆ ຮ້ອນຈິງໆ. ບໍ່ເປຊ້ຳເນາະ ຍັງວ່າຊິເປ.
ບໍ່ເປ.
ແມ່ມັດດີ ຄັນແມ່ນອີພໍ່ມັດເປ.
<laughs> ອີພໍ່ມັດຊອຍລະເປ.
ພໍ່ມັດຊອຍມື້ເດີລະເປ. ນີ້
ໂອ້
ໂອ້ ເຈາະເບິ່ງ ເຈາະເບິ່ງ.
ເຈາະເບິ່ງກາງເຄິ່ງ.
ໂອ້ ສຸກ
ສຸກແລ້ວ.
ສຸກແລ້ວ.
ບໍ່ສຸກໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນ ເບິ່ງຟືນດູ ໝົດກ່ອງໜຶ່ງ <laughs> ຍັງກ່ອງທາງນີ້ທັດ ສ່ວນກ່ອງນັ້ນໝົດແລ້ວ ໝົດໄປແລ້ວ ນີ້.
ສຸກແລ້ວ ສຸກແລ້ວ ຊີມກ່ອນ.
Very good. ຕ້ອງປະໃຫ້ມັນເຢັນກ່ອນຈັ່ງແຊບ.
ສຸດຍອດ.
ຫອມຕອງໄວ້ ຫອມໆ. ຂໍຊີມກ່ອນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຖ່າຍໜ້າຕົວເອງເດີ.
ແຊບຂະໜາດ ກິນສອງຄຳ ແລ້ວທີ່ເຫຼືອຈະປະໄວ້ມັນເຢັນ.
ປະມັນເຢັນຈຶ່ງແຊບ ກິນຮ້ອນໆກໍແຊບ.
ປະມັນເຢັນຄ່ອຍກິນຈັ່ງແຊບ.
แม่ห่อไปกินเนี่ย
โอ้ย มันเย็นค่อยกิน จั่งแซ่บ
คือมันเย็นแบบมันติดกันก่อนค่ะ อร่อย มันสิ ถั่วเยอะๆ ขอกินอีกคำหนึ่ง โอเค ห่อไปเลยค่ะ ไว้ให้มันเย็นก่อน
ไว้มันเย็นค่อยกิน
ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກເຮົາດຶງອອກຈາກໝໍ້ມາ ເຮົາກໍເອົາມາລ້າງເນາະ. ຟອງນ້ຳນີ້ຄືຟອງນ້ຳເມີໆທີ່ເຮົາຊື້ມາເພື່ອລ້າງອັນນີ້ໂດຍສະເພາະກັບລ້າງຕອງ. ລ້າງເພາະວ່າມັນຈະມີນ້ຳແບບນ້ຳເຂົ້າຫັ້ນນະ ທີ່ມັນຍ້ອຍອອກມາເນາະທຸກຄົນ ມັນຈະເມືອກໆ ເມືອກໆ ມັນໆ ເນາະ ເຮົາຕ້ອງລ້າງກ່ອນ.
ມັນໝູກັບມັນໄຫຼອອກ.
ມັນເປັນນ້ຳທີ່ແບບມັນໄຫຼອອກ ແບບເຂົ້າມັນຟູຂຶ້ນເນາະ ຟູຂຶ້ນມາ ມັນແໜ້ນໆ ແໜ້ນໆ ນ້ຳມັນກໍຊິເມືອກໆ ມັນຍ້ອຍອອກມາ. ແຕ່ວ່າເຮັດໃຫ້ເຂົ້າແບບມັນແໜ້ນເຕັມອັນສິ່ງທີ່ເຮົາຫໍ່ມາ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຂົ້າຕົ້ມງາມງາມ ຕຸ້ຍໆ ເດີທຸກຄົນເດີ ຕຸ້ຍໆ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ໜ່ວຍບັກເຍີ ໄດ້ກິໂລໜຶ່ງເດ້ທຸກຄົນນີ້ນະ ໜັກໆ ຊະ.
ໄດ້ໂລ 5 ໂລ 6
ໂລ 5 ໂລ 6 ພຸ້ນ
ໂລ 2 ໂລ
ເກືອບເຖິງ 2 ກິໂລພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ຂອງແຊບທີ່ແບບປີໜຶ່ງກິນເທື່ອໜຶ່ງເດີທຸກຄົນເດີ ໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງເດີນີ້ນະ. ແມ່ຈະໄປຂາຍກີ່ໜ່ວຍ?
ເອົາໄປເມັດໝໍ້
ເອົາໄປເມັດໝໍ້ນີ້ເລີຍຫວາ? ເພາະວ່າຊິຂາຍໝໍ້ນ້ອຍນີ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວລຸງຕຸກຊິດຶງຂຶ້ນມາ. ນີ້ມັນຈະມີນ້ຳຍ້ວຍໆແບບນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ອີ່ແມ່ລ້າງເນາະ. ປີນີ້ຫຼົວດີ ສຸກໄວ. ບາງປີຫຼົວບໍ່ຄັກ ມັນນານສຸກເນາະທຸກຄົນ. ໄຟກໍຕ້ອງສະເໝີຕະຫຼອດ. ແມ່ນີ້ລຸກຂຶ້ນມາສົນກາງຄືນເນາະ ຕອນເດິກທຸກຄົນ ສອງສາມເທື່ອ. ວ້າຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ເປັນໄດ້ຈັ່ງບໍ່ຕັດຕອກ ຍ້ອນອັນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ຕອນເອົາອອກມັນຈະຕ້ອງດຶງອອກຢ່າງນີ້. ຖ້າເຮົາເອົາອັນໂຕທ້າວອອກແລ້ວ ມັນຈະເກາະເອົາອັນມັດເຂົ້າຕົ້ມເຮົາ ແລ້ວມັນຊິບໍ່ງາມເນາະທຸກຄົນ. ຖືກນ້ຳຮ້ອນເມື່ອກີ້ເຈັບເລີຍມື.
ໄປ ຂາຍດີຂາຍໝານເດີ້.
ໝານ
ໝານ ໝານ ມີຄົນສັ່ງໄດ້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເອົາໄປຂາຍຕະຫຼາດເດ້.
ປະຈຳເກົ່າຍັງເຮັດສັ່ງສັກຄົນ
<laughs>
ມີແຕ່ຈຸກມື.
ເພາະວ່າອາທິດນີ້ຄືພັກເລີຍ ພັກຈາກການຂາຍຂະໜົມມາຂາຍເຂົ້າຕົ້ມເນາະທຸກຄົນເນາະ ໝົດທິດນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ທິດໜ້າຈະຄ່ອຍໄປຂາຍ.
ທິດໜ້າຄ່ອຍເລີ່ມຕົ້ນທຶນເມີ <laughs> ຂາຍເຂົ້າຕົ້ມເດີ້.
ຄວາມຄັກກະ
ມື້ນີ້ຂາຍໝໍ້ນ້ອຍນີ້ກ່ອນເນາະ ດຽວມື້ອື່ນເປັນມື້ທີ 3 ແລ້ວ ກໍຂາຍໝໍ້ເຍີເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຮ້ອນມາກ ຮ້ອນຈິງໆ ຮ້ອນຈິງໆ.
ຖາມມັນເດີ ກໍມີຫຍັງໃຫ້ໄດ້ວ່າຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມແລ້ວບໍ່ເປ້ ມັນຈະເຮັດແນວໃດມັນ.
ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ກະເຂົ້າຕົ້ມກໍສຸກແລ້ວເດີ້ ກຽມເອົາໄປຂາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກະຈະມາໄຂເບິ່ງໝໍ້ເຍີໆໃຫ້ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາຕົ້ມແລ້ວເຮົາຕ້ອງເອົາມາລ້າງ ຟືນກໍໝົດກອງໜຶ່ງ <laughs> ກອງໜຶ່ງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ໄຂໝໍ້ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ໝໍ້ນີ້ຄືແມ່ພຸດສັ່ງເຮັດພິເສດເນາະ ໝໍ້ເຍີໆນີ້ ຄືຕົ້ມນ້ອງຕຸກກໍເປື່ອຍ <laughs> ຄວາມເຍີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຈະໄປຂາຍ ສ່ວນນ້ອງຕຸກອາດຈະບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍນຳແມ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ແມ່ອາດຈະໄປຂາຍ ແມ່ຈະໄປຂາຍຄົນດຽວ ເພາະວ່າລົດມັນຄັນດຽວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໝໍ້ນ້ອຍນັ້ນກໍຄືເຮົາເອົາອອກໝົດແລ້ວ ແລ້ວກໍຕົ້ມ ຕົ້ມນີ້ຄືຖ້າວ່າໃຫ້ມັນຢູ່ໄດ້ດົນກໍຄືຕ້ອງຕົ້ມ 3 ມື້ 3 ຄືນເນາະ ແຕ່ວ່ານີ້ຄືເວລາສັ້ນແລ້ວ ເພາະວ່າມັນເກີດຕຸດຈີນແລ້ວ ກໍເລີຍຕ້ອງຕົ້ມແຄ່ 2 ມື້ 2 ຄືນ 3 ມື້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ 2 ມື້ທີ 2 ແຕ່ວ່າມັນສຸກແລ້ວ ເຮົາກໍຈະເລີ່ມຂາຍເລີນໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສ່ວນອັນເດີທີ່ຍັງບໍ່ຂາຍ ເຮົາກໍຈະເຊີໝໍ້ຫັ້ນຕົ້ມຢູ່ນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕົ້ມຢູ່ນັ້ນ ຍິ່ງຕົ້ມດົນຍິ່ງດີເດ້ທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ກາຍ 3 ມື້ເດີທຸກຄົນເດີ 3 ມື້ 3 ຄືນ ມັນຈຶ່ງແຊບເນາະ. ໄຟມັນຕ້ອງສະເໝີກັນ ມັນຈຶ່ງແຊບ ຈຶ່ງອັນນັ້ນ ຕົ້ມດ້ວຍຟືນທັງນັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນີ້ແມ່ພຸດກຳລັງຊິໄປຕະຫຼາດແລ້ວ ຂາຍດີຂາຍໝານເດີ. ກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊຊ່ອງສາວລາວຊຳເໜືອໄດ້ເດີ. ສ່ວນນ້ອງຕຸກຄືຈະເບິ່ງໝໍ້ເຂົ້າຕົ້ມຕໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສອງແມ່ລູກເຮົາໄດ້ເດີ.